สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการสายใยไทยนะคะ สายใยที่จะเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกผ่านทางการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่เราจะนำมาออกอากาศทางไทยทีวี Global Network แห่งนี้ค่ะ และยังคงเป็นหน้าที่ของโออังสนาวรสถิตนะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการคู่กับคุณแม็กค่ะ
ครับผมแม็กบุญยฤทธิ์ดุจพิบูลผลนะครับท่านผู้ชมสามารถชมรายการสายใยไทยของเราได้นะครับผ่านทาง TGN ไทยทีวี Global Network แห่งนี้นะครับแล้วก็ในเดือนมกราคมนี้ครับคุณโอครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะฮะสามารถติดตามเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับแต่เวลามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเป็นเวลา
ค่ะ
13:35 น.แล้วก็สามารถรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา 2:20 น.ตามเวลาในประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะอย่าลืมติดตามชมให้กำลังใจเราเช่นเคยนะคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้รายการสายใยไทยของเรานะคะก็มีเรื่องราวดีๆพิเศษพิเศษมาให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นเรื่องราวของความรักความห่วงใยของพี่น้องชาวไทยในต่างแดนนะคะที่มีต่อพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมที่ผ่านมานี้เองค่ะซึ่งวันนี้นะคะรายการสายใยไทยของเราก็จะไปเกาะติดกิจกรรมพิเศษของมูลนิธิมุทิตาจากประเทศอังกฤษนะคะร่วมกับททบ 5 และ TGN นะคะได้จัดให้มีโครงการ TGN รวมน้ำใจฟื้นฟูผู้ประสบภัยหลังน้ำท่วมขึ้นค่ะ
ซึ่งภายในงานนะครับจะมีการจัดกิจกรรมการฟื้นฟูนะครับวัดโรงเรียนรวมไปถึงบ้านนะครับของผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับขึ้นที่วัดเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
และนอกจากนี้นะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติขึ้นด้วยค่ะมีการแจกทุนการศึกษานะคะแจกอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการบริการสาธารณสุขการตรวจสุขภาพการตัดผมบริการให้กับประชาชนนะคะและก็มีการบริการทางด้านทันตกรรมด้วยค่ะ
ใช่ครับซึ่งบรรยากาศภายในงานนะครับรวมถึงความรู้สึกของผู้ร่วมงานแล้วก็ผู้ประสบอุทกภัยจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับคุณโอครับ
เชิญชมค่ะ ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะโอและทีมงานสายใยไทยก็เดินทางมาถึงวัดเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีแล้วล่ะค่ะซึ่งเป็นสถานที่ที่เรานะคะจะมาร่วมกับโครงการ TGN ปันน้ำใจฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำท่วมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมบรรยากาศการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวไทยทั้งในประเทศและก็ต่างแดนมาช่วยกันทำความสะอาดและก็ฟื้นฟูสถานที่นี้กันนะคะเดี๋ยวเราไปดูความเสียหายแล้วก็ร่องรอยของผลกระทบนะคะที่ที่นี่เนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกันดูค่ะไปดูนะคะ ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือส่วนของโรงเรียนวัดเพลางายนะคะ ยังคงเห็นร่องรอยของคราบน้ำท่วมกันอยู่บ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเพลางายนะคะ ท่านอาจารย์พรทิพย์เถาสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะตรงนี้นี่เป็นส่วนของอะไรของโรงเรียนคะ
อันนี้นะคะเป็นส่วนของด้านหลังเป็นส่วนของแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ
อืมค่ะ อยากจะให้อาจารย์พาดูแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าตอนที่น้ำท่วมมาเนี่ยท่วมสูงมากแค่ไหนอะค่ะ
ค่ะ ก็น้ำท่วมนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ๆก็มาเลย แค่นิดแค่ขยับขยับขึ้นนะคะ แต่อยู่ๆก็แบบมาถึงก็สูงสูงขึ้นมาเลยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คณะครูบุคลากรก็ได้เตรียมยกของแล้ว
อืมค่ะ
สูงจากพื้นก็150 เซนติเมตรยกของแล้วนะคะ ทีนี้ก็น้ำมาประมาณเกือบ2 เมตรอะค่ะ ตอนนี้ก็มิดหัวผู้อำนวยการฝ่ามือเลยอะค่ะ
โอ้โฮสูงมากทีเดียว
ค่ะก็ นานมากท่วมตั้งแต่วันที่ 23 ตุลา แล้วก็กู้ได้นะคะ
อืม
กู้โดยพี่น้อง อบต.หนองพองายมาช่วยกู้ ก็ หลายส่วนมาช่วยกู้กันวันนั้น ก็พี่น้องประชาชนพี่น้องครอบ ผู้ปกครองก็มาช่วยกู้ ก็แห้งลงวันที่10 17ค่ะ
17เดือนไหนคะ
17 เดือนธันวาคม
โอ้โฮ
<chuckles> นานมาก
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
2เดือนกว่าเลยนะคะ
เดือนกว่าค่ะน้ำขังอยู่
2เดือนกว่าเลยโอ้โฮยังเห็นร่องรอยอยู่อาจารย์พาไปดูหน่อยสิคะตรงนี้ด้านหลังนี้เป็นสวนอะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะน้อมนำ แนวคิดของพระองค์ท่านมาสอนนักเรียนนะคะ
อืมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะท่านผู้ชมเชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือร่องรอยที่สูงที่สุดใช่ไหมคะตอนที่ท่วมสูงที่สุดนี่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมเรียกได้ว่าโอ้สูง160เซนติเมตรนะคะเมตร60ก็เกินหัวโอไปแล้วค่ะก็สูงมากกว่าเมตร60อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นทางด้านนอกนะคะทางด้านนอกที่จะมาแต่ถ้าว่าไกลออกไปอีกข้างนอกตรงนู้นเป็นทุ่งนาแน่นอนค่ะว่าต้องสูงมากกว่าเมตร60อย่างแน่นอนเลยอาจารย์คะแล้วในส่วนความเสียหายตรงนี้นี่คาดว่าต้องใช้เวลานานไหมคะในการซ่อมแซม
ค่ะก็ถ้าทำโดยลำพังนะคะคิดว่าเกือบทั้งชาติเลยค่ะ แต่ว่าขณะนี้นะคะได้ รับความช่วยเหลือจากพี่น้องชุดคนไทยไม่ทิ้งกัน
ค่ะแล้ววันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงคะที่น้องๆมูลนิธิมุทิตาจิตที่เดินทางมาจากอังกฤษเนี่ยร่วมกับทาง TGN มาช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมโรงเรียนแล้วก็วัดเพลางายนะคะ
ใน ฐานะมูลนิธิมุทิตาที่อุตส่าห์เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะ ดิฉัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเผางายแล้วก็ ที่ได้ มาดำรงตำแหน่งนี้เพราะท่าน บวรเฉื่อยท่านเป็นผู้ดำริสร้างโรงเรียนวัดเผางายแล้วท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดเผางาย ได้โปรดดลบันดาลให้มูลนิธิมุทิตา และคณะทั้งหมดที่มานะคะ ได้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้คุณความดีอันนี้ได้ กลับคืนสู่ท่านขอให้ท่านจงมีความสุขอายุยืน อยู่คู่กับ พวกเรา พี่น้องชาวไทยตลอดไปนะคะแล้วก็ ขอให้ท่านเนี่ย ได้ ช่วย ตลอดไปนะคะไม่ได้ช่วยครั้งนี้ครั้งเดียวอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ด้วยบารมีหลวงปู่เฉยแห่งวัดพะงายช่วยดลบันดาลขอตามที่ดิฉันได้ เรียนขอครั้งนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
รับรองค่ะว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกันแม้ว่าจะไปอยู่ในต่างแดนนะคะก็ยังมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของโรงเรียนกันต่อเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะและขณะนี้นะคะโอก็อยู่กับท่านผู้ดูแลโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการททบ5นะคะท่านพลโทวิเชียรมัญญหงษ์ค่ะท่านจะมาพูดคุยให้เราฟังนะคะถึงความเป็นมาของโครงการและก็กิจกรรมต่างๆในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยากจะให้ท่านเล่าถึงความเป็นมาของโครงการแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราได้มาทำในวันนี้ค่ะ
ก็โครงการนี้ก็เรียกว่าโครงการ TGN นะฮะฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งวันนี้เรามาทำที่ อำเภอไทรน้อยนะครับ แล้วก็เราได้รับความกรุณาจาก มูลนิธิมุทิตา ซึ่งได้รับการบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ที่อยู่ในประเทศอังกฤษได้ร่วมกันบริจาคเงินมาช่วยเหลือเพื่อน พ้องซึ่งเป็นพี่น้องของคนไทยด้วยกันเนี่ยซึ่งได้รับประสบอุทกภัยนะครับ ก็มีความห่วงใยแล้วก็นำเงินเหล่านั้นมาบริจาคในวันนี้ แล้วก็เลยมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกับทาง วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับรวมถึง TGN นะฮะเราก็มาทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะโดยเฉพาะมาพัฒนาวัด ในพื้นที่พัฒนาโรงเรียนนะครับมาพัฒนา หมู่บ้านซึ่งในที่นี้ที่เรายืนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วก็อยากจะให้ท่านนะคะเชิญชวนหรือพูดอะไรไปยังคนไทยใน 177 ประเทศทั่วโลกที่กำลังรับชม TGN อยู่ค่ะว่ายังสามารถที่จะส่งความช่วยเหลือเข้ามาได้อีกยังไงบ้างคะ
จากวันนี้ได้ทำกิจกรรมแล้วก็ได้ถามผู้ที่ร่วมกิจกรรมหลายท่านได้รับทราบว่า ผู้ที่ ชาวบ้านนะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็รู้สึกซาบซึ้งใช่ไหมแล้วก็ มีความยินดีที่มี ประชาชนคนไทยจากต่างแดนได้มาช่วยเหลือในที่นี้เขาซาบซึ้งจนกระทั่งน้ำตานะฮะซึ่งทำให้เขานึกว่าสภาพที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายเดือนนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีคนมาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นก็ยังมีความจำเป็นอีกหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่แห่งนี้ก็เช่นเดียวกันก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องการพัฒนาปรับปรุงฟื้นฟูกลับมาอีกนะในหลายๆด้านนะครับในเรื่องของโรงเรียนก็ดีในเรื่องของสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเราก็ดีหรือสภาพแวดล้อมของ
ค่ะ
คนในพื้นที่ก็ดีมันก็อยากจะเชิญชวน ประชาชนทุกคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะครับใน 177 ประเทศไม่ว่าจะในทวีปยุโรปทวีปอเมริกานะครับออสเตรเลียก็ดีนะครับได้โปรดถ้ามีโอกาสหรือว่าคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือได้ก็ ส่งเงินมาบริจาคนะช่วยเหลือผ่านทาง
ค่ะ
TGN นี่ก็ได้นะครับหรือททบ5ก็ได้นะครับซึ่งเราก็คิดว่าจะได้นำ สิ่งที่ท่านบริจาคเหล่านี้ไปสู่ประชาชนหรือพี่น้องของเรา อย่างเช่นที่ได้ปรากฏในกิจกรรมที่เห็นอยู่ ในเบื้องต้นนี้นะครับ
ค่ะก็ได้รับทราบความเป็นมาแล้วก็ใครที่ได้เห็นภาพนะคะก็คงจะทราบว่านี่เป็นเพียงความช่วยเหลือหนึ่งนะคะที่เราเข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่ตรงนี้แต่ความช่วยเหลือนั้นนะคะยังไม่เพียงพอค่ะเรายังรอรับความช่วยเหลืออยู่นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านและขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ช่างของเรานี่
ท่านผู้ชมคะและในงานนะคะ นอกจากจะมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day หรือว่าทำความสะอาดฟื้นฟูแล้ว ก็ยังจะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะ จากหน่วยแพทย์ทหารค่ะ มาตั้งบริการตรวจสุขภาพนะคะ รวมทั้ง
ประชาสัมพันธ์อีกรอบรถทะเบียนรถจอจาน 7458 นะครับกรุณาเคลื่อนรถ
ทำฟันนะคะทางด้านทันตกรรมด้วย ซึ่งก็มีผู้ที่ ชาวบ้านนะคะ ผู้ที่ประสบภัยเนี่ยมาใช้บริการให้ความสนใจค่อนข้างมากทีเดียว
ด้วย
และนี่นะคะก็คือน้องสัตว์เองค่ะซึ่งมาดูแลสัตว์ร่วมบริการให้กับชาวบ้านชุมชนวัดเรางายแห่งนี้นะคะ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากโรงเรียนเสริมสวยนิรันดร์รัฐธรรมรัตน์นั่นเองค่ะ
วันนี้สองท่านมาเนี่ยก็เพื่อมาช่วยฟื้นฟูโดยเฉพาะเลย
นี่นะคะมีผู้ที่ให้ความสนใจมาใช้บริการมากเลยนะคะ
เป็นไงน้ำท่วมผ่านมาน้ำ
ยาวเหยียดไปถึงทางด้านนู้นเลยค่ะ
ท่วมเหมือนกันเป็นคนนนทบุรีเหมือนกันนะคนนนท์
ท่านผู้ชมนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธนะคะ เป็นบูธของโรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติของท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ ก็ได้ยกบูธออกมาสอนทำอาหารแล้วก็ขนมไทยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เขากำลังสอนทำอะไรกันอยู่ตามผมมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะทั้งหมดที่ท่านได้ชมไปนั้นนะคะ ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของหลาย ๆ ภาคส่วนที่มาช่วยเหลือกันทำความสะอาด แล้วก็ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยณชุมชนวัดเงาพรายแห่งนี้นะคะ ทุกคนนั้นมาด้วยจิตใจอาสาอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวร้อนไม่กลัวเลอะกันเลย แม้ว่าอากาศตอนนี้นะคะกำลังแดดเปรี้ยงแค่ไหนแต่ทุกคนนั้นก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เพราะว่าทุกคนนั้นนะคะ ดีใจที่จะได้ช่วยเหลือที่ทุกคนนั้นนะคะ ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ทำให้บรรยากาศดีขึ้น ผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ชาวบ้านที่นี่ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวไทยในต่างแดนค่ะ วิกฤตผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งที่ยังคงอยู่ณที่นี่ก็คือน้ำใจความรักความช่วยเหลือ การแบ่งปันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันค่ะ และตอนนี้นะคะ โอก็คงจะต้องขอเข้าไปร่วมถ่ายรูปหมู่กับเขาแล้วนะคะ และหวังว่าทุกๆคนก็คงจะช่วยเหลือกันคนไทยไม่ทิ้งกันจริง ๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ท่านผู้ชมคะภาพกิจกรรมต่างๆ ที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปนั้นนะคะ ก็คงจะได้เห็นถึงความรักความห่วงใยนะคะ แล้วก็การปันน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ของพี่น้องชาวไทยนะคะ แม้ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยบางคนน้องๆเยาวชนบางคนเนี่ยก็เกิดแล้วก็เติบโตในต่างแดน แต่ก็ยังมีสายเลือดของความเป็นไทยเข้มข้นอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ และสายใยไทยของเรานะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ในการเชื่อมสายใยคนไทยทั่วโลก ผ่านการแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ การแบ่งปันความรักความช่วยเหลือแบบนี้ ไปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันค่ะ
ใช่แล้วครับ
และสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมดีๆ
ครับ
แบบนี้ ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วโลกได้รับชมไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข่าวสารนะครับการประชาสัมพันธ์งานต่างๆนะครับในต่างประเทศต่างแดนนะครับก็สามารถส่งมาให้ทางรายการสายใยไทยของเราได้นะครับผ่านทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็อีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยแหละครับผม
แล้ววันนี้นะคะ เวลาในการนำเสนอรายการของเราก็หมดลงอีกแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะ โอ้คุณแม็กพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ